นี่ในใบไผ่ โอ้นี่เนาะห้าสอง
เนาะ หาสองอย่างชัดเลย เอาพี่น้องพอแต่มานี่เห็นเหรอโอ้เสียดายบ่ได้มาก่อนหน้านี้เนาะ
บ่ได้เขียนนั่นน่ะเป็นเอาเอง
บ่บ่ได้เขียนเป็นห้อยแบบนั้นอีกเลยครับ นี่
ตัวแรกคืออย่างคือสามบ่
มันบ่ฮู้คือเลขสาม
นั่นน่ะตัวแรกนี่มาสี่เบิ่งสี่เด้ตัวสี่
นี่นี่ไงตัวตัวตัวนี่ตัวนี้
เอาเอามาสี่ใกล้ๆดิ เอาสี่ใกล้ๆจะว่าเป็นหยังน่ะ
มันคือเลขหยัง
คือเลขสามนี่แหละสามนั่นนั่นสามห้าสอง
อืม
ปื๊ดสามห้าสองอยู่
ผู้ใดบ่บ่แม่นห้อยเขียนเด้อพี่น้อง
เรือโบราณสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เราเดินทางมาที่ นะครับ เรือล่มผีเรือล่มนะครับวัดบ้านป่าขาวที่เคยโด่งดังนะครับผม วันนี้เราจะมาขอโชคกับ ผีเรือล่มกันนะครับเนาะ วันนี้จะมาจุดธูปขอเอานะครับเพราะว่า บ่มี ร่างทรงมาลงนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันโอ้ยพี่น้องเลย แต่กี้ก็โด่งดัง เศษนี่ก็ยังเหลืออยู่ เศษกระเบื้องเศษกระดูกเศษยังเหลืออยู่นะครับพี่น้อง เรือโบราณ เรือโบราณให้โชคนะครับทุกคน มึงเด็กก่อนนะ เด็ก เด็กในใบพายก่อนนะเบิ่งเด็กในใบพายก่อนพี่น้อง หืม หืม นี่ในใบพาย นี่ นี่ นี่นี่ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดแปด อันนี้สองห้าสาม โอ้เสียดายเนาะพี่น้องสองห้าสาม เอา วันนี้ตัวนี้พี่น้องหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด นี่พี่น้องเบิ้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 ง นี่อยู่ในใบพายอยู่ในไผ่ ไม้พายเรือ อันนั้น แม่ตะเคียนที่แม่คุยเอวคนมาเอาคืนนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยว บนก่อนพี่น้อง ส่องไปเรื่อยๆโอ้เรือโบราณ เรือเก่าเรือโบราณ นะครับเพิ่นว่าจากร้อยปีแล้วมาด้วย ต้นไม้ไง ไม้ต้นเดียวนะครับทุกคนนี่ ไม้ต้นเดียวไม้ลำเดียวไม้ต้นเดียว เอามาเห็นเรือ ขอให้ถือขอให้เขาอย่างนี้เด้อจะได้โด่งดัง เรือโบราณนะครับที่ วัดบ้านป่าขาว อยู่ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ มีคนมาขอเรียกไปบ่ เห็นอยู่ในใบเรือใบพายนะครับพี่น้อง นี่ คืองามเท่ ผมมีเรียกว่าไข่เนี่ยไหม โอ้ไข่ไก่ สาม สามตัวนี่ นี่มีเลขมั้งบ่ บ่เห็น นี่สามศูนย์ พี่น้อง สอบถามหลวงพ่อเพิ่นว่ามีคนมาขอเลยอยู่ติ
แม่น ทุ่มเงียบ
ทุ่มเงียบ มาขอแบบเงียบๆ ไม่ต้องให้มาให้เงียบพี่น้องเอ้ยให้ได้เพิ่นได้เลือก กลับมาโด่งดังอีกให้วัดได้โด่งดังอีก นี่ พี่น้อง อยู่ในใบพายนี่แหละ เดี๋ยวที่จุดธูปขอเด้อพี่น้องเด้อ จุดธูปขออีกทีหนึ่ง จุดก่อนเฮาจุดจุดธูปขอได้อีกเนาะ
ได้
ได้ฮอดสามตัวมันดิ ตั้งแต่ โดนแล้ว อันนี้ก็หลายหลายงวดแล้วบ่ได้มา วันนี้ จุดธูปขอนะครับเรือผีโบราณ ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อในวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่เรือโบราณ โอ้มาแล้วครับพี่น้อง เลขสามเลขสาม เลขสามเห็นกับอยู่ ปิงปองนั่นนะ ปิงปองเมื่อกี้ก็เห็นสามแต่พอชัด ธูปก็ได้สามแล้ว นี่ ธูปก็ได้สาม อยู่ในปิงปองกับสาม อีกอันนึงมันมีตัวเลขก็จะเป็นสามศูนย์ตัว ให้เลขธูปสิเป็นสามนะครับพี่น้องกลมๆมาแล้ว กลมๆมาแล้วครับกลมๆมาแล้ว นี่ เอารุ่นพี่น้อง พิมพ์มาพิมพ์มาอยากให้เป็นตัวใดครับ โอ้ เรือโบราณให้โชค พี่น้องนี่เด้อทุกคนเลย
นี่ผู้คนมีโชคมีลาภเพิ่นก็ซื้อชุดไทยเนาะ ซื้อชุดไทยมาอยากเบิ่ง อ่าอยากกู้นะครับเรื่องเล่าเก่าๆกับ ที่เรือลำนี้ได้เรือลำนี้มาอะ ความยาวก็ออกแต่ว่าตัวตัวนี้นี่มันหาสองคักๆแล้วนี่
หาสองชัดเจน
แต่ว่าตัวนี้ ตัวหนานี่ คือหกเด้อ
เขาบ่ได้ว่าโอ้นี่เนาะหาสอง
เนาะ หาสองอย่างชัดเลย เอาพี่น้องพอจะมานี่เห็นเหรอโอ้เสียดายบ่ได้มาก่อนหน้านี้เนาะ
บ่ได้เขียนนั่นน่ะเป็นเอาเอง
บ่บ่ได้เขียนเป็นห้อยแบบนั้นเองเลยครับ นี่
ตัวแรกคืออย่างคือสามบ่
มันบ่ฮู้คือเลขสามนี่
นั่นน่ะตัวแรกนี่มาสิเบิ่ง
ห้อยไม้มันแตกืมันบุบลงไป
บ ด
โอ้เสียดายเด้งวดว่าหั่นนะ นะครับนี่ลำเรือเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง
ตัวแรกนี่ครับพี่น้องนี่นี่ด้านนี่เบิ่งนี่นี่สาม
ช่วงช่วงหัว เบิ่งช่วงหัวนี่ครับ
สาม ห้า สอง
อันนี้คือ ของที่เพิ่น
สามห้าสองปื๊ดเสียดายทั้งหมดที่ผ่านมา
ของที่เพิ่นเก็บได้อยู่ ข้างๆเรือเนาะที่เพิ่นเก็บได้อยู่ข้างๆเรือนะครับ
นะครับอยู่ที่เรือโบราณ นี่ครับพี่น้อง
เพิ่นเก็บได้อยู่ข้างเรือ
เสียดายแฮงเสียดายแฮงบ่ได้มาถ้ามันมามันได้เลยนะ
แม่ย่าทาราสิรินะครับ
ถ้ามันมา
อ่าตอนที่เพิ่นเอาขึ้นมาใหม่ๆครับเพิ่นได้เฮ็ดไม้พายเฮ็ดหยังมาถวายนี่ใหม่อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ
งวดมัน ได้เป๊ะเลยล่ะนะครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วเลขทูปอ่ะ
นะมายัง
สามหก
สามหกยัง
สามหก น่าจะเป็นแปดตัวที่สามนั่น
เดี๋ยวค่อยซูมให้พี่น้องเบิ่งชัดๆให้มันครบสามตัวก่อนเนาะ
สาม น่าจะเป็นสามหกแปดด้วยครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตซูมครับซูมซูม
สองตัวนี่สามหกแล้วตัวสุดท้ายนี่แปดแน่นอน
เอา แปด
นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามหกแปดนะครับจุดธูปขออยู่ที่ เรือโบราณบ้านปะขาวนะครับ
เดี๋ยวที่ซูมให้พี่น้องเบิ่ง
นะครับพี่น้องเด้อนี่ครับสามหกแปดนะครับสามหกแปด
ซูมลายกับสิแตกอ่ะ
อันนี้
มาบานี้
อันนี้สามตัวแล้วเลขทูบนี่
แม่น
นี่สามหกแปดนี่
ใส่อยู่ใส่สามตัว
อันนี้สองตัวนี่
อันไหน
นี่สองตัว
ปิงปองเนี่ย
ปิงปองอันนึงเป็นเลขสามอันนึงมันมีตัวเลขก็เป็นสามศูนย์นั่นแหละ
เออเอาเดี๋ยว
<laughs> เอาพี่น้องเบิ้งอีดีมาสรุปนะครับผมสำหรับตัวเลขอยู่ที่เรือโบราณแล้วนะครับจุดธูปได้นะครับสาม
สิส่องส่อง พี่น้องคนเรือ แต่ว่าตัวแรก คือเลขสามครับ ตัวแรก
หกแปดนะครับสามหกแปดนะครับทุกคน
ถ้าบ่คือเลขสาม งวดนี้แอดว่าเป็นเลข
นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนำไปพิเคราะห์พิจารณานะครับผม
หกนะครับ เดี๋ยวจะหน้าจอให้หกห้าสองเนี่ยก็ไปตัดเอาเนาะ
ขอให้ท่านโชคดีนะครับในวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อย
กับเลขทูบนะครับเลขทูบจาก
หกสิบแปด นะครั
ตามเบิ้งนะครับครับแม่ย่า
บ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม